ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ບອບບີ້ມາແຕ່ໂຮງໝໍເດ້ ຕອນເຈັບທ້ອງຫັ້ນ ອັນນັ້ນ ຕອນເຈັບທ້ອງຫັ້ນບອບບີ້ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນເດີ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ເພາະວ່າເມື່ອຍ ມີແຕ່ນ້ອງອັນຖ່າຍເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກະໄດ້ມາເຮືອນແລ້ວ ບອບບີ້ອອກເຈັບຫັ້ນປະມານ 10 ໂມງຂອງວັນຈັນເນາະພີ່ນ້ອງ ກະອອກປະມານ 11 ໂມງຫາ 12 ໂມງກາງຄືນເນາະ ທ່ຽງຄືນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບອບບີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ເພາະວ່າມັນເຈັບເນາະ ມີແຕ່ນ້ອງອັນ. ເຮົາໄດ້ມາເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ອັນນັ້ນເພິ່ນກໍມາອັນນີ້ ມາເຮືອນ ມາເຮືອນອັນບອບບີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍເມືອມັນຄ່ຳເນາະ ບອບບີ້ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ. ຕອນນີ້ຈີ່ເຂົ້າຈີ່ກິນ ອີ່ແມ່ລາວປັ້ນເຂົ້າຈີ່ ບອບບີ້ຈີ່ເຂົ້າຈີ່ກິນເດີພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ກຳ ນ້ອງອັນເພິ່ນເມື່ອຍແຮງເດີມື້ນີ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນອນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ນອນຄືກັນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເປັນຄົນທ່ຽວເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງເນາະ. ອີຫຍັງແມ່ ຂ້ອຍຄິດແລ້ວ ໄດ້ລູກສາວພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດໂອນ ສະບາຍດີປ້າລຸງເບິ່ງ ເຝົ້ານ້ອງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ອຸ້ຍ ປ້າລຸງ
ໄປນັດບອບບີ້ຢູ່ຄົວພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນັ້ນ ຕອນນີ້ພໍ່ເພິ່ນກໍເມືອເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງ ຄ່ຳນີ້ກໍບໍ່ທັນມາ. ອີ່ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ໄປນຳເຮົາເນາະ ເພາະວ່າລາວກໍບໍ່ສະບາຍ ຄືແນ່ແຕ່ອອກສະບາຍ ໄປເຈັບຢູ່ເມືອງຫັ້ນແຫຼະ ແຮງພີ່ນ້ອງ. ເປັນຕາຮັກບໍ່? ຈັກໜ່ອຍເຮົາຊິຖ່າຍບັນຍາກາດຕອນຄ່ຳ ໄປຊື້ໝົກມາງົມເດີພີ່ນ້ອງ. ຊື່ສາວມີມີເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍ່ເພິ່ນຕັ້ງໃຫ້ ແລ້ວກໍມີນ້ອຍໆ ບ່າວສຸກຜູກແຂນໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ປະມານໄດ້ 2000 ກວ່າ. ຂອງຂ້ອຍເງິນກີບ ນ້ອຍໆຜູກໃຫ້ເງິນກີບ.
ແມ່ນເນາະ
ນ້ອງຮັກນ້ອງຢູ່ບໍ່? ມາແຕ່ຊິໃຫ້ມາດົມນ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊັດປາກເອົາວ່າຊັ້ນ. ກະຍັງຕອນຢູ່ໃນທ້ອງເພິ່ນຍັງລູບຍັງຄຳເອົາວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກເອື້ອຍບອບບີ້ເພິ່ນວ່າ ຂ້ອຍມາແຕ່ໂຮງໝໍໃຫຍ່ເພິ່ນກໍວ່າ ເລືອດຈະອອກບໍ່ເພິ່ນວ່າ. ຕອນນີ້ພໍ່ເຖົ້າລາວກໍມາແຕ່ຄຳຢາ ມາບຸນເຮືອນເຮືອເຄງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແມ່ພີ່ນ້ອງພູເຂົາ. ຄົນເຂົາເຈົ້າກໍຊິກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍມັກສະເດີດເດີພີ່ນ້ອງ ລູກບອບບີ້. ນ້ອງອັນກໍພັກຜ່ອນເມື່ອຍແຮງ ແລ້ວກໍມີປ້າກັບລຸງເນາະ ກັບຍ່າໄປນຳ ແຕ່ກໍສາວປອກອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ນ້ອງອັນເປັນຜູ້ທ່ຽວພີ່ນ້ອງ.
ปีใหม่ก็บ่ทันมาแต่เที่ยว น่าจะประมาณจักมื้อวะ จักหนาคือไผ หนาคือข่อยนี่ ปีใหม่เพิ่นอีก 2-3 วันเพิ่นก็มาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ไฟ เกิดมื้อวันอังคาร ทำอิดว่าสิชื่อเบสเด้อพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ตั้งเฮ็ดในใบแจ้งเกิดชื่อมิมี่ ชื่อพ่อเพิ่นท้าวซีเนาะ โค้งกันไป อิหยังลุงบาน ก็ค่ำแล้วพี่น้อง หมอต้มยาบ๊อบบี้เด้อพี่น้อง ฮะ
ถ่ายไหม ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้ว
ไฟ
หุงอยู่
ไต่ลองไต่เบิ่ง
น้องอ้ายน่ากะตื่นเด้อพี่น้อง
ไต่โลดจ้า ไต่แม่นี่ดอก
ดอกนี่เด้ซะ
ลอง
ไต่ ไต่ไว้แล้วตัวนั้น
นี่นี่
อันเด้ยัง
ตัวนี้ไปซุกอยู่โฮงสีพุ้น
บ่อนอาบน้ำบ๊อบบี้ก็อยู่พุ้น มาบ่สุก
ห้องน้ำอยู่
สิแล่นเข้าไฟข่อยตั้งแต่มาพุ้น จอนนี่ก็มาอยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ 2 วันแล้ว แต่เพิ่นนี่ได้มาย่อนั่นย่อนี่
รถคันนี้อยู่หั่น ซะว่าไปถิ่มอยู่หั่นคันนี้
เออ
ไปถิ่มไว้พุ้นรถไถเขา
คนเขาเจ้าก็บ่ทันมาดอก เพราะว่ามีเฮือนบุญแน่ แล้วก็เขาเจ้าก็กินข้าวกินน้ำ ส่วนแดงส่วนง่าย ดูพี่ ดูพี่ ชื่อมันจังได๋
เพราะว่า
ลูกพี่ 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 มาพี่ มาลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ แม่นบ่ชื่อมัน
แม่น มันเป็น
น้องบักลักกี้อินดี้ซะ
ลูกพี่ นั่งลง
น้องลักกี้
นั่งลง
บ่ ลูกพี่ น้องลักกี้
ลูฟี่
แม่หั้นอีอินดี้
เออ มีแต่หมาบ่าวสุกสามโต หากบ่เคยเกือดอกพี่น้องเอ้ย อันเด้ สามโตแม่นได้หั่นเด้
เออ นอน นอน ลูกพี่
โตแม่ลูกอ่อนบ่แม่นเด้อพี่น้อง หมาสาวตีบ
นอน นอน เบิ่งอินดี้ ระวังเด้อ กินกับปุ้น เอาปุ้นมาเตือนหน้านะ มาเด้อเนาะ
บุญบ้านก็บ่ได้ไปยากยากพี่น้องเอ้ย กะปุ้น
กินกับปุ้นอ่ะ บอก กองอยู่กับปุ้น
กองเป็นซากอยู่ทางหลังหนึ่งอัน
ใครอยากเขากิน
ใครอยากกิน
แต่ก็กินบ่ได้ หมอนัดวันที่ 20 ปลาย บางทีก็ออกก่อนกำหนด ออกก่อนวันที่ 25 พี่น้อง ก็ออกก่อนอีหลี แต่ก็บ่ได้กินกะปุ้นก็นะ
บ่ได้กินเลยนะ มันมักแต่ว่าแนวนี้
อันแหละ พริกเด้อ ปั้นข้าวจะบ่ไหม้เด้อล่ะบ่
เออ
ยามมันยากแต่ออกดู บุญแน่ เพื่อนบุญบ้านแน่บุญได้นี่แน่บุญ บ่มีคนเจ็บท้องบัดนี้ก็ออกลูก
มันมักเป็นแนวนี้เนาะ
มันมักแนวนั้นแต่ว่า
นะ
อันเขาจี้
ลูกพี่ลูกพี่
อันจับเบิ่งเบิ่งไม้เบิ่งหัน
ค่านี่
ราคา6,000 6,500 บาทนะพี่น้อง อันเบิ่งเขาจี้กูในบาทหนึง อันนี้ ขึ้นมานั่งเถอะ ใหม่แล้วบ่จัก
จี้บ่ ใหม่ในประจัก
หอมเลยดิ เอาสีใหม่ๆนี่จังหน่อยเจ้าจี้มันบ่นะ
ใหม่
น้ำเหาะน่าก็กินอยู่
เอามันไปใส่กล่องซะ
พอเพิ่นบ่ทันมานะจังหน่อยบ่ปิสิถ่ายให้เบิ่งพอเพิ่นมาอันใดยังมาเนี่ย ไปซื้อแนวกวมนี่นะ เฮ็ดหยัง เดี๋ยวน้องเบิ่ง เฮ็ดจังได จะเอตบกดน้องเบิ่ง ตบกดเบิ่งตบตบตบ
อย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้อนะอย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้อ
มาเที่ยวแต่จอบน้องพี่น้อง จะเอ็นออกก่อน
ย้อนไปใส่ดอกนิ้วไปใส่ดอก
ไปดินไหม
เมื่อไหร่วันนี้ อันลามะอันอายุมา
อ่ะอันบ่หยุกให้ อันคืออันนี่บ่หยุกมาให้บ่ ป้าดอันคือดีแท้วะมันว่ามึงอันมันว่า อันได้ยกมาให้มันว่า
ลูกไฟมาให้
อันได้ยกบนกูนั่ง
โอ้
อันยกมาแต่ไส อันยกมาแต่ไส อุ้ยใบไม้ร่วง กาบพระพี่น้อง
เอาเนาะเอาเนาะ
บ้านเฮาเขาเอาแต่อัน เฮ็ดกระบวย ต้มแกนมะขาม อีแม่เสร็จอันไหนมาแล้ว
เบิ่งเนาะ อ่ะพี่มาเบิ่งนี่เนาะ สบายดีเด้อพี่เนาะ
บ๊อบเดือดบ๊อบออกบ่เพิ่นว่า น้องออกมาจากท้องบ๊อบบ่เพิ่นว่า เอ้ย เขาสิเอาน้องเมื่อเอาให้เขาบ่ ให้บ่
แม่ว่าไม่ดุเลย
ฮะ แม่บอกว่ามีลูก น้องอ้นลูกไผจ้ะ
ไม่มี พ่อกับแม่
ลูกไผ่นี่นี่นี่ลูกไผ่นี่
ลูกไผ
ดึงลูกดึงอะไรวะ
ขึ้นมาอันกับ
เออจักคือ
อยากบ่
ตอนนี้คนก็ตกพี่น้องเอ้ย ลูกสาว ก็ม่วนแน่แน่นี่ ຝົນຕົກເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ອາລັນກາງຫັ້ນເດ. ມັນຍັງຢູ່. ມາແຕ່ຕັ້ງຫັ້ນຕິ ມາແຕ່ຕັ້ງ. ຝົນກະຕົກ. ເອົາຕັ້ງຕິລັນ. ຢູ່ກັນໄດ້ຄືນໜຶ່ງ ຈັກເຄິ່ງມື້ ຝົນຕົກ ຂາດປຽກ. ເອົາຕັ້ງຫັ້ນຕິ. ໄປເນາະ ນັ້ນແມ່ນນະ. ອະໄລດູດແຕກຂາດແລ້ວບໍ່ຈ້າງຫັ້ນຕິ. ຂຶ້ນໂລດຈອນ ຂຶ້ນໂລດຫັ້ນ. ຂຶ້ນຕັ້ງຫັ້ນເດ້. ຂຶ້ນກໍບໍ່ຂຶ້ນໄດ້ຕະ. ບາດກ້ອງມາແລ້ວ. ເອົາ ຝົນໜ້ອຍຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພກ້ອງຂ້ອຍ. ໃຫ້ຝົນເຈົ້າຕົກກ່ອນໄດ້ເບິ່ງ. ຫຼັງຈາກທີ່ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບອບบี้ກໍໄດ້ ມື້ຕໍ່ມາເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບຕໍ່. ຢູ່ກຳໄດ້ສອງຄືນ ນອນໄຟເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນັ້ນນອນແມບເນາະ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ໜ້າທ້ອງມັນເນາະ. ໂອ້ຍ ແຂ້ວ ບໍ່ໄດ້ແປງຟັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອາບນ້ຳເຊົ້າເພນແລງແລ້ວກໍ ຕອນນີ້ບອບบี้ດີຂຶ້ນ ໂຕເບົາອີ່ຫຍັງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລອດຕາຍ. ຝົນກະຕົກ ມື້ທີສອງ ຄືນທຳອິດຫັ້ນກະນອນແມບ ແລ້ວກະຄືນທີສອງຝົນຕົກ ກາງເວັນ ຢາກກິນນົມອີກແລ້ວກໍບໍ່ຈັກ. ອາບນ້ຳເຊົ້າເພນແລງ ໂອ້ຍ ແລ້ວກໍມາຄ້າງໄຟ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບອບบี้ກໍບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຫຼາຍມື້ ເພາະວ່າຕອນໄປໂຮງໝໍຫັ້ນ ອັນນັ້ນ ແຕ່ຂາເຈັບກໍບໍ່ຈັກຊິຖ່າຍເນາະ ກໍປະໃຫ້ແຕ່ນ້ອງອັນຖ່າຍ. ແລ້ວກໍໄປໂຮງໝໍແຂວງ ໄປເມືອງ ແລ້ວກໍໄປແຂວງ.
ໄປແຂວງຫັ້ນປະມານ 20 ນາທີ ບໍ່ເຖິງ 20 ນາທີຊ້ຳກໍຄອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ບອບบี้ເຂົ້າໄປ ແພດໝໍເພິ່ນກໍຕວດໃຫ້ປະມານ 2 ນາທີ 3 ນາທີ ເພິ່ນກໍວ່າຄອດໄດ້ແລ້ວ ເພິ່ນກໍຢາເລັ່ງຄອດໃຫ້ບໍ່ພໍ 2 ນາທີ ບອບบี้ກໍເວັ່ງສອງເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍອອກເລີຍ. ແຕ່ວ່າໄປເສຍເວລາຢູ່ເມືອງຫັ້ນ ໄປເສຍເວລາຢູ່ເມືອງຫັ້ນ ອັນນັ້ນ ຫຼາຍຊົ່ວໂມງແຮງ ເປັນມື້ເນາະ. ຄວາມບອບบี้ເຈັບແຮງຈົນຂໍໃຫ້ເມືອງ ໂຮງໝໍເມືອງສົ່ງ ແລ້ວໃຫ້ສົ່ງໄປແຂວງ ແບບວ່າມັນເຈັບແຮງນະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍສົ່ງໄປອອກຢູ່ແຂວງເນາະ 10 ໂມງກາງຄືນແຫຼະ 10 ໂມງກາງຄືນວັນຈັນ 10 ໂມງກາງຄືນ 10 ໂມງກວ່າວັນຄານອອກເນາະ ເກີດມື້ດຽວກັນກັບພໍ່ເພິ່ນ ມີແຕ່ປ້າກັບລຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາໄປກັບຍ່າ ແລ້ວກໍກັບປ້າແໝ່ງ ສາວປອກ ນ້ອງອັນແຮງເບິດຄືນ ຈົນບໍ່ໄດ້ນອນ ຈົນຕາປອກຕາຫຼອກ. ບອບบี้ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຢູ່ໄດ້ຈັກຄືນເນາະ ຢູ່ໄວ້ ແລ້ວກໍຢູ່ໄດ້ສ່ຳໃດກໍຢູ່. ກິນເຂົ້າຈີ່ເອົາເດີພີ່ນ້ອງ ກັບປີ້ງໄກ່. ລູກຂ້ອຍຫັ້ນຊື່ມີມີ ພໍ່ເພິ່ນຕັ້ງໃຫ້ເນາະ. ແຕ່ກີ້ບອບบี้ວ່າຊິຊື່ເບດນີ້ແຫຼະ ເບດ ຄຳສິງ ເພາະວ່າບອບบี้ມັກ ມາກໍເລີຍຊື່ຈັ່ງໃດກໍຊື່ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາອາດເຈັບແຮງ. ບ່າວສຸກຊື່ໃຫ້ໂກໂກ້ ບາງຄົນກໍໃສ່ສັ່ງເລີຍ. ປີ້ງໄກ່ໄວ້ແລ້ວກິນເຂົ້າຈີ່. ນ້ອງອົດນະບໍ່ໄດ້ອອກຈາກຂ້າງໃຊ່ໄໝພີ່ນ້ອງ ຫາກໍອອກ ຈັກໄປໃສແລ້ວບໍ່ເຫັນ. ກິນນົມແມ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຕອນນັ້ນມາຄືນທຳອິດນົມແມ່ບໍ່ທັນມາເນາະ ເພິ່ນກິນແລ້ວມີແຕ່ນອນພີ່ນ້ອງ. ມານົມແມ່ມາຫຼາຍແລ້ວກໍ ນົມແມ່ມາຫຼາຍແລ້ວກໍກິນນົມແມ່. ມາບັດນີ້ຄອດບໍ່ ອອກຈາກກຳແລ້ວ ບອບบี้ຈັ່ງຊິໄດ້ຕົ້ມ. ມີ FC ແຊັດມາວ່າໃຫ້ອັນນັ້ນ ຕົ້ມປີພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມປີຈັ່ງນ້ຳນົມມາຫຼາຍ ບ້ານບອບบี้ຄືກັນເນາະ.
สาวโด
อะไร
จะทำอะไร
ฉันอยู่กำເນາະ. ບ່າວສຸກເອົາເງິນພີ່ອີຫຍັງນໍມາໃຫ້ ລືມຊື່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ 500 ກວ່າບາດ.
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อแม่บักซุมันว่าเราซื้อจังได๋กองยาน พี่บ้านบ่ ขอบใจหลายๆเด้อ บ่เคยเห็นนะดอกมีแต่ว่าสุกพี่น้องเอ้ย500ประมาณ600กว่าบาทนี่แหละ500กับ200,000กีบ กับ20บาท520บาทกับ200,000กีบเนาะพี่น้อง เพิ่นเอามาให้บางอย่างนี่ พอได้ซื้อนม ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่บ้านเอ้ย ขอให้สุขภาพแข็งแรง เอาไว้เจอกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยคลิปหน้า โดนๆสิได้ถ่ายเทื่อหนึ่งเด้อ ว้าวค่ะเนาะ